ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มต่ำ มีแม่น้ำที่ช่วยเหลือหล่อเลี้ยงพื้นดินหลายสายกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค ทำให้การดำรงชีวิตและการทำมาหาเลี้ยงชีพดั้งเดิมของคนไทย คือการเกษตรกรรมที่จำเป็นต้องอาศัยดินและน้ำสำหรับเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย จึงเกิดการรวมตัวกันทำเกษตรกรรมเพื่อการเลี้ยงชีพ ทั้งภายในครอบครัวและชุมชน ซึ่งจำเป็นที่จะต้องตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้ชิดติดแหล่งน้ำ จนขยายออกไปเป็นสังคมขนาดใหญ่ จากการรวมกลุ่มดังกล่าว จึงเกิดเป็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรมเดียวกัน ทำให้เกิดความผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่อดีต ดังเช่นชุมชนคลองพระพิมล อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ความเป็นมาของคลองพระพิมล เดิมชื่อคลองพระราชาพิมล เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม โดยพระราชาพิมล ได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ให้ขุดคลอง เริ่มจากแม่น้ำท่าจีนในเขตอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เรื่อยมาจนถึงอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เพื่อให้ราษฎรในเขตจังหวัดนครปฐม และจังหวัดนนทบุรี ใช้เป็นเส้นทางคมนาคมสัญจร และทำการเกษตรกรรม ตลอดสองฝั่งคลอง ซึ่งมีความยาวทั้งสิ้น สามสิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร เมื่อเวลาเปลี่ยนไป หลายสิ่งหลายอย่างในการดำเนินชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลง บ้านเรือนที่เคยเห็นกระจายเป็นกลุ่มๆ ก็เริ่มขยายตัวหนาแน่นรวมเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีถนนหนทาง สะพาน สาธารณูปโภคมากมายเข้ามาในพื้นที่ นำมาซึ่งความเจริญของคนริมคลองพระพิมล ขณะที่การพัฒนาหลั่งไหลเข้าสู่พื้นที่ หลายสิ่งในอดีตก็เริ่มเลือนหาย อาทิ เรือสัญจรที่เคยแล่นผ่านไปมา ในคลองพระพิมลที่มีน้ำในคลองใสสะอาด มีภาพเด็กๆว่ายน้ำเล่นข้ามคลอง ปัจจุบันไม่มีภาพเหล่านี้ให้เห็นอีกแล้ว คงมีแต่ปัญหาเกิดขึ้นมากมาย อาทิ สภาพน้ำกลับกลายเป็นสีดำ น้ำเน่าเสียที่ปล่อยออกจากชุมชนเมืองที่ล้อมเข้ามา ทำให้หน่วยงานราชการต้องระดมกำลังแก้ไขปัญหาในลำคลอง ด้วยการทำความสะอาดเก็บขยะมูลฝอย เก็บผักตบชวาที่ขวางทางน้ำ ทำให้การระบายไล่น้ำเสียไม่มีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ ตามนโยบายรัฐบาล ภายใต้โครงการอนุรักษ์เชิงป้องกันการทำลายสภาพแวดล้อม และระบบนิเวศของลำน้ำสาธารณะ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือ สทนช จึงได้รับโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูคลองพระพิมลเป็นวาระแห่งชาติ โดยใช้ระยะเวลาดำเนินการ สาม ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จะรับผิดชอบในการขับเคลื่อนงาน โดยร่วมมือกับส่วนราชการและภาคส่วนต่างๆ ในพื้นที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ทำการบูรณะฟื้นฟูสภาพแวดล้อมคลอง ให้กลับมามีชีวิตชีวา โดยมีกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศ นั่งเรือชมตลาดน้ำ ลานวัฒนธรรม และสวนไทรน้อย เพื่อช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนริมคลอง โดยเริ่มจากวัดไทรใหญ่ถึงวัดไทรน้อย มีความยาว ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ในการนี้ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้จัดกำลังพลลงพื้นที่ประสานงาน พบปะกับผู้นำชุมชน ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลปัญหา ข้อขัดข้อง ข้อเสนอแนะ ด้วยวิธีการสัมภาษณ์ พูดคุยถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของคนในชุมชน สำหรับในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟู คลองพระพิมล ในพื้นที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีต่อไป